เรียนท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็อาจารย์ทุกท่าน ดิฉันชื่อ นางสาวกิตติยพัฒน์รูปสมดีค่ะ เรียกว่านิวก็ได้นะคะ
ดิฉันนางสาวศรีรักษ์โยธกุลศิริค่ะ ชื่อเล่นชื่อทับทิมนะคะ ค่ะ คือเราจะมาพูดถึงระบบ TCAS ที่จะใช้ในการสอบเข้า ที่เป็นระบบที่จะนำไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าผู้ปกครองหลายๆท่านก็คงจะได้ยินเรื่องระบบ TCAS มา กันพอสมควรอยู่แล้วนะคะ ระบบ TCAS นะคะ เป็นระบบการคัดเลือกเข้ามหาวิทยาลัยในรูปแบบใหม่ มี ทั้งหมด 5 รูปแบบ แล้วก็เริ่มใช้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช เริ่มใช้ตั้งแต่ปี 2561 ค่ะ คือจะมี 5 รูปแบบก็จะมีแฟ้มผลงานหรือ portfolio มีโควต้า มีการรับตรงร่วมกัน มี admission และก็รับตรงอิสระค่ะ ซึ่งระบบนี้จะเป็นการจัดสอบขึ้นเพื่อลดการสอบลงจนเหลือแค่ 3 อย่างที่จัดสอบโดยสทศค่ะ จะมี O-NET GAT PAT และก็ 9 วิชาสามัญค่ะ อันนี้ก็คือเป็นกำหนดการต่างๆของปี 2562 นะคะ
ค่ะ ทีนี้เรามาดูประเด็นสำคัญของการเปลี่ยนแปลงระบบ TCAS ในปี 2564 ถึง 2565 กันนะคะ เนื่องจากว่าระบบ TCAS เนี่ยมันมีตั้งแต่ปี 2561 ใช่ไหมคะ แล้วก็พอเราเอาระบบเนี้ยมาเริ่มใช้ เราก็ค้นพบว่ามันก็มีปัญหาหลายอย่างขึ้นมา เช่นบางทีนักเรียนอาจจะไม่มีที่เรียน อาจจะแบบว่ามีการกันที่นั่งกันเกิดขึ้น เราก็เลยมี เขาเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงระบบใหม่ค่ะ โดยการเปลี่ยนแปลงในที่นี้จากที่การคัดเลือกจะมีทั้งหมด 5 รอบ เราก็จะเหลือเพียงแค่ 4 รอบค่ะ ก็คือเป็นการยุบรอบที่ 3 กับรอบที่ 4 เข้ามารวมกันค่ะ โอเค รอบที่มีก็จะมี 1 รอบ portfolio รอบ 2 โควต้า รอบ 3 Combine Admission แล้วก็รอบ 4 รับตรงอิสระค่ะ โอเค หนูขอ เพิ่มรายละเอียดตรง Combine Admission นิดนึงนะคะ ก็คือ Combine Admission คือการรวม Admission 1 และ Admission 2 ให้มาสมัครพร้อมกัน จากปกติก็คือต้องสมัครแยกเป็น 1 กับ 2 ใช่ไหมคะ ก็หลังจากนั้นก็ให้มารวมกัน แล้วก็ประกาศผล 2 ครั้ง มีการประมวลหลังจากการประกาศผลครั้งแรก เพื่อที่จะได้เรียกผู้ผ่านการคัดรอบ ผู้ผ่านการคัดเลือก หรือไม่ก็เป็นตัวสำรองก็ได้ค่ะ เพื่อว่าเพิ่มให้ถ้าสมมติมีผู้สละสิทธิ์ในสาขาที่ประกาศผลครั้งแรกนั่นเองค่ะ โอเค ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของแต่ละรอบของระบบ TCAS กันค่ะ โดยรอบแรกของระบบ TCAS นะคะ ก็คือรอบแฟ้มสะสมผลงานหรือ Portfolio โดยรอบนี้เนี่ยเราจะเน้นไปเรื่องของผลงานที่เราได้ไปทำมาตอนที่เราอยู่ชั้นม.ปลายค่ะ ตั้งแต่ม.4 เทอม1ถึงม.5 เทอมถึงม.6 เทอม1ก็คือนั่นแหละค่ะ ก็คือมาจาก 5 ภาคเรียน โดยถ้าสมมติใครที่มีผลงานมากๆหรือผลงานเยอะๆค่ะ
เริ่ม
เราก็จะ สามารถที่จะผ่านรอบนี้ได้ง่ายค่ะ โดยคะแนนที่เราจะใช้ในการพิจารณารอบนี้ก็จะมีแฟ้มสะสมผลงาน มีเกรดเฉลี่ย 5 ภาคเรียน มีคุณสมบัติพิเศษ ซึ่งก็จะมีแต่ละคณะแต่ละเขาเรียกว่าขึ้นอยู่กับมหาลัย แล้วก็คณะที่เราเลือกค่ะ ถ้าสมมติเหมือนกับเป็นคณะรัฐศาสตร์แบบนี้ก็อาจจะต้องมีการสอบ CU-TEP หรือสอบ TOEIC อะไรแบบนี้เพิ่มขึ้นมาค่ะ โดยเราสามารถยื่นได้มากกว่า 1 ที่ แล้วก็ติดได้มากกว่า 1 ที่ แต่ว่าเราก็เลือกได้แค่ที่เดียวค่ะ โอเค ต่อมาคือรอบโควต้าค่ะ รอบโควต้าเนี่ยจะเป็นรอบที่มหาลัยจะเป็นคนที่กำหนดอย่างชัดเจน 100% ค่ะ ก็คือเราจะเน้นให้สิทธิ์ผู้ที่สมัครเฉพาะกลุ่มขึ้นไป ก็อาจจะเป็นผู้ที่อยู่ในพื้นที่ก็ได้ หรือจะเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติพิเศษ เช่น มีการติดโครงการโอลิมปิก หรือโครงการที่เกี่ยวกับภาษาต่างๆ อะไรแบบนี้ค่ะ คะแนนที่ใช้ในการพิจารณาก็จะประกอบไปด้วยเกรดเฉลี่ยสะสม คะแนน GAT PAT 9 วิชาสามัญ คุณสมบัติพิเศษขึ้นอยู่กับแต่ละคณะ แล้วก็คะแนน O-NET ขั้นต่ำค่ะ อันนี้คือจะเป็นเขาเรียกว่าสำหรับเด็กที่มีความสามารถพิเศษนิดนึงค่ะ ต่อมานะคะคือ admission admission เนี่ยถ้าให้เราพูดจะเป็นรอบที่มีเด็กนักเรียนให้ความสนใจ แล้วก็เขาเรียกว่ามีการลงสมัครรอบนี้เยอะที่สุดค่ะ โดยรอบ admission นะคะจะเป็นรอบที่ให้สมัครลงในระบบระบบหนึ่งแล้วก็เอาคะแนนของ O-NET แล้วก็ GAT PAT มารวมกันจนกลายเป็นผล แล้วก็เอามารวบรวมค่ะ แล้วก็เอามาเขาเรียกว่าเหมือนกับมา list บัญชีอะค่ะว่านี่เราได้คะแนนเท่าไหร่ แล้วก็มาเรียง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 โอเคสำหรับคะแนนที่ใช้ในการพิจารณาก็จะประกอบไปด้วยเกรดเฉลี่ยสะสม คะแนน O-NET GAT PAT แล้วก็โอเคค่ะเดี๋ยวทีนี้หนูจะมาลอง จำลองเหตุการณ์ของการ admission ให้ท่านผู้ปกครองได้ฟังนะคะ ก็ดูในรูปทางด้านซ้ายค่ะ รูปนี้จะเป็นอันดับแรกของขั้นตอนแรกของการยื่น admission นะคะ admission หลังจากที่เราได้ทำการใส่คะแนน O-NET GAT PAT แล้วก็คะแนน9วิชาสามัญเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะต้องไปเลือกอันดับ เลือกอันดับในที่นี้คือเลือกชื่อมหาลัย แล้วก็เลือกคณะที่เราต้องการค่ะ เช่นสมมุติที่หนูใส่ไปก็จะเป็นอันดับ1จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ภาคอักษรศาสตร์ อันดับ 2 มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ภาคภาษาภาคครุศาสตร์ อันดับ 3 ศิลปากร อักษรศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะ พอเราได้อย่างนี้แล้วปุ๊บ ระบบก็จะเอาคะแนนของเราไปพิจารณา แล้วก็รวมเป็นคะแนนทั้งหมด 100% ค่ะ แล้วก็มาคิด สมมติเราได้คะแนน 70 70 ในที่นี้เราก็จะต้องเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นที่เลือกคณะเดียวกับเราด้วยค่ะ สมมติเราเลือกจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โอเคค่ะ ดูที่รูปด้านขวานะคะ อันนี้จะเป็นคะแนนรวมของคนที่เลือกมหาลัยนี้ค่ะ สมมุติเราเลือกมหาวิทยาลัยอักษรศาสตร์ในที่ไม่ใช่ค่ะขอโทษนะคะ คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เสร็จแล้วปุ๊บ พอเราได้คะแนนเฉลี่ย สมมติเราอยู่คะแนนที่ 70 อ่ะทีนี้เราก็ต้องเอามาเรียงกันค่ะ สมมติเขาบอกว่าเขารับแค่ 15 คน รับ 15 คนเราก็ต้องมาดูอันดับ 1 2 3 4 5 6 7ว่าเราติดไหม ถ้าเราไม่ติดก็โอเคค่ะ แสดงว่าเราไม่ติดอันดับนี้ เราก็ต้องไปดูอันดับ 2 พอถ้าสมมติมันจะเป็นการรวบรวมคะแนนนะคะ พอเรารวบรวมคะแนนเสร็จแล้วปุ๊บระบบก็จะบอกว่าอ่ะคุณติดอันดับที่เท่าไหร่ของคุณ สมมติคุณติดอยู่ที่อันดับ 3 ของคุณ แต่คุณยังไม่พอใจ เพราะว่า admission มันคือการให้เราสุ่มคะแนนแล้วเราไม่ใช่การสุ่มคะแนน แต่เป็นการเหมือนกับ ให้เราเลือกมหาลัย แล้วถ้าสมมติเราติดอันไหนก็ให้เรายืนยันสิทธิ์หรือให้เราสละสิทธิ์นะคะถ้าสมมติเราเลือกยืนยันสิทธิ์โอเค คุณเลือกมหาลัยนั้นเรียบร้อย แต่ถ้าสมมติคุณยังไม่พอใจอันดับนั้นเสร็จแล้วปุ๊บเราก็สามารถบอกระบบให้รันใหม่ได้ ให้เราเลือกใหม่ให้เราได้ ระบบก็จะไปประมวลอีกทีหนึ่งค่ะ บางทีจากรอบแรกก็อาจจะมีคนสละสิทธิ์ทำให้ที่นั่งมันเหลือ เราอาจจะได้ไปอยู่อันดับหนึ่งของเราก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอมันประมวลอันดับ2พอมันประมวลครั้งที่2เสร็จแล้วปุ๊บ ทีนี้เราจะไม่สามารถเปลี่ยนได้แล้วค่ะ เราก็จะต้องอยู่อันดับนั้นเลย หรือไม่ถ้าสมมติ เรากดสละสิทธิ์ หรือเราเลือกที่จะไม่เอามหาลัยรอบที่2ที่เราเลือกรอบนั้น ก็คือเราก็ต้องไปสอบใหม่ปีหน้า อันนั้นคือระบบ admission ค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เราไปดูต่อไปกันค่ะ ต่อไปคือรอบที่ 4 รับตรงอิสระ รอบนี้จะเหมือนกับรอบเก็บตกค่ะสำหรับ นักเรียนที่ยังไม่มีมหาลัย โดยส่วนใหญ่แล้วมหาลัยดังๆ เช่นพวกจุฬาลงกรณ์หรือมหิดลธรรมศาสตร์พวกนี้จะไม่เปิดรอบที่ 4 ค่ะ โดยรอบที่ 4 เนี่ยก็จะขึ้นตรงกับมหาลัยเหมือนกันค่ะ ก็คือเหมือนกับการ entrance นั่นแหละค่ะ จะมีการออกข้อสอบ หรือจะเป็นการยื่น portfolio ก็ได้ แล้วแต่มหาลัยเป็นคนกำหนดค่ะ คะแนนที่ใช้ก็อาจจะเป็นเกรดเฉลี่ยขั้นต่ำสำหรับบางมหาลัยนะคะ มี O-NET GAT PAT และ9วิชาสามัญค่ะ อันนี้คือรายละเอียดคร่าวๆค่ะ
และก็ในอนาคตนะคะ อาจจะมีการสอบ TGAT เข้ามาเป็นการสอบทางเลือกเพิ่มเติมค่ะ TGAT ก็จะเป็นการวัดสมรรถนะทั่วไป 3 ส่วน มี English Communication การสื่อสารภาษาอังกฤษ Critical and Logical Thinking การใช้เหตุผลเชิงปริมาณและการคิดอย่างมีตรรกะ Future Work Competition สมรรถนะในการทำงานในอนาคตค่ะ ซึ่งข้อสอบนะคะสามารถเลือกเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ จะสอบบนเครื่องคอมพิวเตอร์ สอบได้ตั้งแต่ชั้นม.4 ขึ้นไป จะจัดปีละ 3 ครั้ง ในเดือนพฤษภาคม สิงหาคม พฤศจิกายนค่ะ สำหรับในจะใช้ในการยื่นในรูปแบบของ portfolio และก็โควต้าค่ะ ในช่วงเริ่มต้นของปี 2565 นะคะ ก็จะ มีข้อสอบ TGAT เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง แต่ในอนาคตมันอาจจะมีการยกเลิก GAT PAT และก็9วิชาสามัญ และเปลี่ยนมาใช้ TGAT และก็อาจจะมีข้อสอบ TPAT เพิ่มเข้ามาด้วยค่ะ TPAT นะคะก็จะเป็นความถนัดทางด้านวิชาชีพนะคะ ก็จะมีวิศวกรรม สถาปัตย์ ศิลปกรรม ครุศาสตร์ และก็ ความถนัดทางด้านการแพทย์ค่ะ แล้วก็จะมีการปรับเกณฑ์ admission ของสาขาสัตวแพทย์นะคะ ก็จะมีการเพิ่ม PAT 1เข้าไป 10% ค่ะ
โอเคค่ะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง GAT PAT กันค่ะ บางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าอ้าวและ GAT PAT เนี่ยมันสอบอะไร คือ นักเรียนส่วนใหญ่เขาก็ต้องสอบ O-NET GAT PAT แล้วก็มีข้อสอบ 9 วิชาสามัญใช่ไหมคะ ทีนี้หนูจะมาพูดถึงเรื่อง GAT PAT ค่ะว่ามีอะไรบ้างสำหรับ GAT ก็คือ General Aptitude Test หรือก็คือการสอบวัดความถนัดทั่วไป ซึ่งนักเรียนทุกคนต้องสอบอันนี้ค่ะ ต้องสอบ GAT โดยข้อสอบมันก็จะมี 2 ส่วนค่ะ คือเป็นภาคภาษาไทยแล้วก็ภาคภาษาอังกฤษ โดยภาคภาษาไทยจะเป็นการอ่านเขียนคิดวิเคราะห์ หรือเราจะเรียกว่า GAT เชื่อมโยงค่ะ โดย GAT เชื่อมโยงนี้มันก็จะแบ่งครึ่งกันค่ะ 150 คะแนน กับภาษาอังกฤษอีก 150 คะแนน รวมคะแนนเป็น 300 คะแนนค่ะ โดยข้อสอบ GAT เชื่อมโยงนี้จะเป็นข้อสอบอัตนัยค่ะ ส่วนข้อสอบปรนัยก็จะเป็นความสามารถในการสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษ หรือเราเรียกกันว่า GAT อังกฤษค่ะ ก็จะมี 150 คะแนนเหมือนกัน รวมทั้งหมดจะมี 300 คะแนนค่ะ ซึ่งนักเรียนต้องสอบทุกคน ส่วนต่อไปคือ PAT ค่ะสำหรับ PAT มันจะเป็น ข้อสอบที่ มันจะแบ่งออกเป็น 7 หัวข้อค่ะ ซึ่งถ้าสมมติเราจะเลือกมหาลัยไหนก็ต้องดูว่าคณะที่เราจะเข้านั้นน่ะเขาต้องการ PAT ไหนบ้าง ถ้าสมมติเป็นเหมือนกับอักษรศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะ อักษรศาสตร์ก็ต้องการแค่ PAT ภาษาต่างประเทศแค่นั้นค่ะ ก็แล้วแต่ว่าคณะนั้นเราต้องการ PAT ไหนบ้าง แล้วเราก็เลือกสอบไปค่ะ โดย PAT เนี่ยหรือ Professional and Academic Aptitude คือการสอบวัดความถนัดเฉพาะทางวิชาการและวิชาชีพก็ตามคณะค่ะ โดยเราจะแบ่งออกเป็น 7 แบบก็คือ 1 PAT 1 ก็คือทางคณิตศาสตร์ 2 วิทยาศาสตร์ 3 วิศวกรรมศาสตร์ 4 สถาปัตยกรรมศาสตร์ 5 ทางวิชาชีพครู 6 ความถนัดทางศิลปกรรมศาสตร์ และ 7 ความถนัดทางภาษาต่างประเทศค่ะ โดยภาษาต่างประเทศก็จะมีฝรั่งเศส เยอรมัน จีน ญี่ปุ่น อาหรับิก ก็ภาษาอาหรับิกค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ภาษาบาลี แล้วก็ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่เมื่อไม่กี่ปีก็คือภาษาเกาหลีค่ะ อันนี้เป็นสัดส่วนของการคิดคะแนนในการเข้ารอบ Admission ค่ะ ก็จะมีคะแนนเกรดเฉลี่ยรวม 5 ภาคเรียน 20% O-NET 30% และ GAT PAT 50% ค่ะ
การลงสมัคร การสมัครลงทะเบียนใน MyTCAS นะคะ ก็ระบบ MyTCAS เป็น ระบบที่เป็นการยืนยันตัวตนในการเข้าระบบ TCAS ค่ะ คือเราจะได้ ID ของผู้ใช้งานและก็รหัสผ่านมาไว้เพื่อดำเนินการ เพื่อที่จะเช็คข้อมูลเกรดคะแนนที่สอบ และก็มาใช้ในการคำนวณเลือกค่ะ และก็เพื่อมาใช้ยืนยันสิทธิ์และสละสิทธิ์ใน TCAS รอบต่างๆ และก็จะใช้สมัคร TCAS ในรอบที่ 3 หรือก็คือรอบ Admission ค่ะ สามารถสมัครได้ที่ www.mytcas.com ค่ะ
โอเคค่ะสำหรับระบบ MyTCAS ขอเพิ่มเติมนะคะ ท่านอาจจะยังงงว่า เอ๊ะ MyTCAS คืออะไร คือว่าระบบ TCAS ที่นักเรียนจะต้องเอาไปสอบเข้ามหาลัยอะค่ะ เป็นระบบออนไลน์ มันไม่ได้เราไม่ได้ไปสอบที่มหาลัยโดยตรง แต่เราจะต้องเป็นระบบที่เรายืนยันออนไลน์อะค่ะ เราก็เลยจะต้องมีเว็บไซต์หนึ่งที่ทางทปอ.หรือที่ประชุมอธิการแห่งประเทศไทยได้มีการตั้งไว้คือ MyTCAS ค่ะ ไอ้ MyTCAS เนี่ยมันจะเป็นระบบที่เหมือนกับว่านี่เป็นเหมือนกับตัวตนของนักเรียนในอันนี้เอาไปใช้ยืนยันเอาไปไว้สละสิทธิ์หรือเอาไปไว้สมัครรอบต่างๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ โอเคสำหรับพวกเราสองคนก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ท่านผู้ปกครองท่านไหนมีคำถามอะไรไหมคะ โอเคค่ะ ถ้าไม่มีก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ